ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับวันนี้เรามาดูกันครับว่า กิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับจริงๆก็ต้องพูดว่าวันนี้เนาะอ่ะกิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในวันนี้มีอะไรบ้างแล้วรายการอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับมารับชมกันเลยเนาะ เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุง เอ่อเว็บไซต์นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมโดย เอ่อรายละเอียดเนี่ยนะน้อยมากนะครับไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลย เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงนะครับไอเทมวัตถุดิบสำหรับ ผลิตเครื่องประดับนะ นี่มีเรื่องเดียว ส่วนกิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับมี สาม กิจกรรมด้วยกันหนึ่งคือกิจกรรมบริจาคแสนอบอุ่นที่ ต้อนรับสิ้นปีนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เรา จะต้องไปหาลาล่านะครับใครที่ยังไม่ได้ทำนะใครไม่ได้ทำลงไปทำนะครับ เราจะไปหาลาล่าอยู่ที่ไฮเดลเนาะเมื่อเราไปหาลาล่าแล้วเนี่ย ให้กดซื้อของกับเขานะครับ นี่เขาบอกให้ไปหาลาล่านะลาล่าจะอยู่ที่ไฮเดลไปกดซื้อของกับเขาครับเขาจะขายสเวตเตอร์ นี่สเวตเตอร์ตัวนี้นะครับชิ้นละ หนึ่งแสน silver นะ เพื่อนๆซื้อมาสิบอัน อ่าตอนแรกซื้อมาก่อนสิบอันนะครับซื้อมาก่อนสิบอันจากนั้นครับลาล่าจะมี quest อยู่ครับเป็นเอ่อ quest ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะมี quest อยู่อะเพื่อนๆก็ เนี่ย มอบสเวตเตอร์สิบอันให้แก่ นักขายของลาล่านะครับ ก็ quest ผมจำชื่อ quest ไม่ได้แต่มันน่าจะชื่อประมาณว่ามอบความอบอุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเมื่อมอบแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้จิตใจอาแสนอบอุ่น นี่จิตใจแสนอบอุ่นอันนี้เป็นฉายา อ่าอย่าลืมไปทำนะครับอย่าลืมไปทำแต่ถ้าใครทำแล้วก็ โอเคไม่มีปัญหาเสร็จแล้วเพื่อนๆ พอเพื่อนๆทำฉายาเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะบริจาคนะครับอยากจะบริจาคยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเฮ้ยเรามีเงินอยู่ ร้อยล้านอ่าหรือพันล้านอันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็ ซื้อ ซื้อสเวตเตอร์มานะครับซื้อสเวตเตอร์มาถือไว้มาเก็บไว้ใส่คลังไว้ก็ได้นะจะนับว่าเป็นการบริจาคนะครับเพราะถ้ายอดเนี่ย นะเขาบอกว่าจำนวนเป้าหมายถึงสองล้านชิ้นนี่ถ้าเป้าหมายถึงสองล้านชิ้น เขาจะบริจาคเงิน เอ่อห้าสิบล้านวอนนะครับ อ่า ส่วน mobile ก็จะมีไอเทมประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็ถ้าบริถ้ามีการซื้อถึง หนึ่งแสน ชิ้น เขาก็จะบริจาคห้าสิบล้านวอนรวมแล้วจะเป็นหนึ่งร้อย ล้านวอนนะครับ อ่าที่เขาจะ เอ่อบริจาคไปเนาะ โดยมูลค่านะครับ นี่เขาอันนี้ของ mobile เขาจะมีอธิบายอยู่นะบอกรับ quest เอ็น พี ซี Lala เนี่ยกิจกรรมสเวตเตอร์ในราคาร้อยล้าน silver นะ แล้วก็รับรางวัลเล็กน้อยทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมาย การได้รับสเวตเตอร์นะครับ ก็คือเหมือน mobile จะได้จะทำยากกว่า พี ซี นะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับ คือเขาเนี่ยจะบริจาคอย่างเงี้ย กิจกรรมเนี้ยมามีมาสักพักแล้วนะครับ มีมาหลายปีละ สอง หกสอง หกสอง ก็บริจาคไปร้อยล้าน เอ่อ หกสาม ก็ร้อยล้านนะครับ อ่า หกสี่ ก็อีกร้อยล้าน ร้อยล้านเงินจริงนะครับ อันนี้ร้อยล้านเงินจริงนะ ร้อยล้านวอนนะ เออ แล้วก็หกห้าก็ร้อยล้าน ปีนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะอีกร้อยล้าน ก็เพื่อนๆ มาร่วมคิดอย่างงี้ มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ เงินในเกมเราสละได้อยู่แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็บอกว่าสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำนะ อืม ซื้อสัก ซื้อ ซื้อเท่าที่ซื้อได้นะครับ ซื้อเท่าที่ซื้อได้ ซื้อเท่าที่เราซื้อไหวอย่างเงี้ย เช่นอาจจะแบบลง ลงเงินร้อยล้าน ลงเงินสองร้อยล้านแล้วแต่นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมากบางที เออ แต่ว่าอันเนี้ยคิดซะว่าเหมือนทำบุญร่วมกันนะครับ อืม ป่ะ ต่อมานะครับ กิจกรรมที่สิ้นสุดลง รางวัลมากมายในคริสต์มาสปีนี้นะ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมรับของขวัญเฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่า จากโค้ดตัวนี้นะ โค้ดตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับ กรอกซะ อ่า มาดูกรอกซะ โค้ดตัวนี้นะครับ จะได้พวกตู้เพลงของแต่งบ้านนะ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นถ่ายรูปเฟอร์นิเจอร์ครับ อ่า ถ่ายรูปเฟอร์นิเจอร์ โดยแค่เราถ่ายรูปเนี่ย เราก็จะได้หอกคริสต์มาสสีแดง ได้หอกคริสต์มาสสีฟ้านะ ถ่ายรูปจุดที่เขาเรียกว่า เอ่อ ได้จากอันเนี้ยเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ย ที่เรามาตั้งเนี่ย แล้วก็หามุมสักมุมหนึ่งก็ถ่าย ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ส่งรูปนี้นะครับ เข้าไปสู่ เอ่อ เว็บบอร์ดใช่ไหม เว็บบอร์ด เอ๊ะ แคมป์นักผจญภัย รูป screenshot นะครับ อืม แคมป์นักผจญภัย รูป screenshot เท่านั้นนะ นี่ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ไปยังเว็บบอร์ดได้เลยนะ ถ้าเรากดไปยังเว็บบอร์ดเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่อย่างนี้ อ่า ในนั้น ในนี้อาจจะดูยากๆนิดนึงนะครับ ก็ ก็มาที่เลื่อนลงมาเป็นงานศิลปะสื่อเนาะ แล้วก็ screenshot วิดีโอ แบบนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยเขาให้เติมคำว่าคริสต์มาสด้วยนะครับ นี่แบบอย่างเช่นคนนี้ อาจจะดูได้ไม่เต็มภาพนะ ผมเปิดให้ดูเฉยๆเนาะ เห็นไหมเขาจะมีคำว่าคริสต์มาสนะครับ อยู่ข้างหน้า อ่า แล้วก็จะเป็นภาพเขาอยู่ในบ้านที่ตกแต่งไปด้วย อะไรเงี้ย อันเนี้ยแค่นั้นเอง แค่เพื่อนๆเข้าร่วมนะครับ แค่เพื่อนเข้าร่วมก็ได้รับของรางวัล เท่านั้นนะ เออ กิจกรรมนี้เขา อธิบายนี่มีเครื่องเรือนแต่ง อะไรประมาณนี้นะครับ หอกคริสต์มาสเนี่ยก็สามารถรับของรางวัลต่างๆได้ เป็นไง ไม่ยากนะ ผมว่าไม่ยากได้หอกคริสต์มาสแดงด้วยนะครับ เราเอามาเราได้มาเนี่ยเราก็มาลุ้นว่าเราจะได้หินคาพาสหินควอน อะไรแบบนี้ไหมด้วยนะอืม อ่ะ ต่อไปสุดท้ายครับรางวัลเชื่อมต่อเดือนนี้คืออะไรกันนะ อันนี้ก็แค่เชื่อมต่อเกม นะครับ มันเป็นกิจกรรมแค่เชื่อมต่อเกมเท่านั้นเองกำลังจะหมดลง นะ อันนี้กำลังจะหมดลงก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้นะ หลักๆเลยจะมีอยู่เท่านี้นะครับ ที่จะถูกอัปเดตเข้ามา ใน เอ่อวันพรุ่งนี้เนาะ มีแค่กิจกรรม กิจกรรมพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า แน่ๆล่ะ กิจกรรมที่กำลังสิ้นสุดลงมีสามกิจกรรมที่กำลังจะหายไปนะครับ โดยกิจกรรมที่ควรถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้ ควรจะต้องทำเลย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ทำเนาะกิจกรรมบริจาคแสนอบอุ่น กับอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของเอ่อรางวัลมากมายในคริสต์มาสปีนี้นะครับ ก็แค่ไปหาบ้านแล้วก็จัดวางของถ่ายรูปจบนะครับ ส่ง ขึ้น เอ่อ screenshot นะในเว็บบอร์ดก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วม เรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย